ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผม อยู่กับ Ohio Animal นะครับผม อยู่กับผมเองนะครับ Ohio Animal ครับผมวันเนี้ยเราอะผมจะมาสอนเอา Concorde ใน PTFS นะครับผมมาเริ่มเข้าไปใน Roblox ก่อนนะครับ ก็จากนั้นอะให้คอมเข้ามาที่ Pilot Training Simulator แล้วก็กดคำว่า Orange กดอย่างนั้นเสร็จให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ แล้วกดคำว่า TSS Pilot Training ครับ ให้ทุกคนนะครับผมเข้ากรุ๊ปนะครับผมทีนั้นอ่ะ พอได้ปุ๊บ คุณก็ไปเล่นได้เลย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู มา Loading hold tight มา Great Rock นะครับผม Let's go ขออนุญาต ปิดชื่อนะ เออจะได้ไม่รำคาญมาทีนี้ เราอะถ้าจะ spawn Concorde ให้เรามาตรงนี้ แล้วก็ กดคำว่า all แล้วหาคำว่า Concorde Group Access นี่ พอกดเข้าไปปุ๊บ เลือกอันไหนก็ได้เลย ตัวอย่างผมจะ เช่นผมจะเลือก ฟาสั้นครับผม เนี่ยครับผม เราก็จะได้แล้ว แต่ว่าความสามารถความพิเศษก็คือมันสามารถเอาจมูกลงได้ เออกำลังเอาลงอยู่ เทียบประมาณ 5 นี่ก็แค่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยครับผม ถ้าทุกคนไม่กดก็ไม่เป็นไรครับ บาย